ผมเนี่ยมีอีกสองเรื่องที่ผมวางอยู่ นะครับหนึ่งผมอยากให้ประกันสังคมเนี่ย เป็นสถาบันการแพทย์ เพราะผมคิดว่าหนึ่งโรงพยาบาลในเครือประกันสังคมสองร้อยห้าสิบโรงเนี่ยเป็นสมาชิกจริงแต่ไม่ใช่เราไม่ได้เป็นผู้บริหาร เวลาพี่ต้นคนที่เกิดอุบัติเหตุแขนขาดขาขาดน้ำร้อนลวก รีมันก็ต้องส่งไปโรงพยาบาลประกันตามสิทธิ์ก็ refer ไปที่อื่นอยู่ดีเพราะมันรักษาไม่ได้
ครับ อืม
ทำไมเราไม่สร้างสถาบันการแพทย์ที่ทำเรื่องพวกนี้เฉพาะทางขึ้นมา โรค ที่เกี่ยวกับ การ เกี่ยวปอดเกี่ยวกัน
ฮะทางเดินหายใจอ่า
ทางเดินหายใจ ทำไมเราไม่มีเพราะผู้น้องผู้ประกันตนทุกคนเนี่ยส่วนมากเป็นโรคพวกนี้
ใช่
เราก็สร้างสถาบันการแพทย์ขึ้นมาเลย สร้างโรงเรียนพยาบาลมาสร้างโรงเรียนแพทย์ขึ้นมา เอาลูกหลานผู้ประกันตนสอบชิงทุนเข้ามาให้ลูกหลานผู้ประกันตนเป็นหมอบ้างเป็นพยาบาลบ้าง ทำไมเราไม่ทำ ผมก็ตั้งคณะอนุขึ้นมาแล้ว เรื่องพวกนี้ก็ต้องอยู่ในส่วนของแก้พรบ
คือนี่มันเท่ากับพลิกเลยนะพลิกมิติใหม่เลยนะท่านรัฐมนตรี
แต่เราไม่ได้ตัดสิทธิ์โรงพยาบาลในเครือนะครับโรงพยาบาลในเครืออยู่ต่อไปแต่เราจะต้องมีสถาบันของเราเอง
อ่าเข้าใจฮะ อืมอืม
ผมยกตัวอย่างโรงพยาบาลขออนุญาตเอ่ยโรงพยาบาลตำรวจตำรวจมีสมาชิกอยู่มีข้าราชการอยู่ประมาณสามสี่แสนคนเขามีโรงพยาบาลเขา
ครับ
เรามีผู้กันตนสิบล้านคน ทำไม เราไม่ทำโลกไม่ทำขึ้นมาให้เป็นสิ่งที่เราต้องภูมิใจ
อืม
แล้วเราก็ต้องคิดว่าลูกหลานผู้กันตนเนี่ย จะได้มีสิทธิ์เป็นหมอบ้างเป็นพยาบาลบ้าง
ใช่ไง คือที่ผมบอกพลิกมิติคือ
รู้ว่าทำไมผมถึงคิดสถาบันการแพทย์ที่แรกคิดแค่โรงพยาบาล
ทำไมอะทำไม
พอเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยมันเสียใจมากนะในการที่ไปขอโรงพยาบาลขอหมอขอพยาบาลมามาไปเปิดหน่วยฉีดวัคซีนเนี่ย ไปขอร้อง ไปขอความช่วยเหลือในโรงพยาบาลในเครือท่านช่วยผมหน่อยถ้าไม่ช่วยผู้ประกันตนจะลำบาก
อืม
ไม่มีใครผมก็ข้าราชการผมฉีดวัคซีนไม่เป็นเนี่ยก็ต้องให้หมอ
อ่า
ให้พยาบาลมาช่วยแต่ต้องขอบคุณว่า ก็มีโรงพยาบาลในเครือที่ยื่นมือมาช่วยเราโดยไม่ได้คิดถึงเรื่องค่าใช้จ่าย เราเลยคิดว่าวันนี้นะต่อไปอนาคตถ้ามีเรื่องพวกนี้ถ้าเรามีโรงพยาบาลมีโรงมีโรงเรียนแพทย์พยาบาลเอง เราก็เอาบุคลากรของเรามา
ฮะ
แค่นั้น